สหวิทยาเขตเมืองชลบุรี 1 ได้จัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนวัดตาลล้อม อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยมีดร.เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 เป็นประธานเปิดค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้
ความรับผิดชอบ ให้มีวินัย ให้มีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม เพราะฉะนั้นกิจการลูกเสือจึงเป็นกิจการที่มีความสำคัญ
การอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสามัญเป็นนักเรียนในโรงเรียนสหวิทยาเขตเมืองชลบุรี 1 จำนวน 13 โรงเรียน ประกอบด้วยลูกเสือเนตรนารีจำนวน 427 คน ผู้กำกับและรองผู้กำกับลูกเสือจำนวน 85 คน ร่วมกันจัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรม โดยมีวัตถุประสงค์จัดขึ้นเพื่อ 1. เพื่อฝึกให้ลูกเสืออยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 2. เพื่อฝึกให้ลูกเสือเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 3. เพื่อให้ลูกเสือนำประสบการณ์จากการทำกิจกรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
นะครับใต้นิ้วชี้มันจะมีรูอยู่ เสียบเข้าไปปึ๊บ ดึงออกมาดึงปึ๊บเข้าหากัน มันจะเป็นเหมือนคนนั่งขัดสมาธิเห็นไหม
โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเดินทางไกล
ให้ลูกเสือเนี่ยดูลูกฝั่งขวากับฝั่งซ้าย ให้วงที่ฝั่งขวาเท่านั้นนะคะ วางจุดลูกเหมือนกันแต่คนละสี ลูกเหมือนกันแต่คนละสี
อันนี้กินอะไรครับ ยังไม่ตัน อร่อยไหมอร่อยไหมเฟรม อย่าเข้าไปหน่อยลึกลึกลึก เย่ลงไปยังไม่ถึงเลย
ลำวงย้อนยุคอะที่เขาลำมีนางลำอยู่บนเวที วนเป็นวงกลมอะเคยไหมครับ คอมโบอะที่เขาเรียกไอ้วงเป็นไงครับ ครับ พวงมาลัยนะเขาซื้อให้หมดเลยนะครับ นะ ดูท่าก็รู้น่าจะได้พวงมาลัยรถแน่ มาใกล้เสียวเลย มีกลางดอนด้วยใช่ไหมวัดลาดด้วยใช่ไหมครับ
ลูกชิ้นหมูติดฟันทำไงลูกชิ้นหมูติดฟัน ซ้าย ปลายเชือกทางซ้ายครับปลายเชือกทางขวา ตวัดเข้าในวงกลมเนี่ยในห่วงเนี่ย ดึงครับสลับให้เพื่อนทำอุ้ยเพื่อนทำที่ก็มี ถูกไหม ถูกแบบ
กิจกรรมผจญภัย
มีใครถนัดซ้ายบ้างยกมือขึ้น เทคนิคง่ายๆอย่างเดียว ถนัดขวาอยู่ข้างนี้ถนัดซ้ายขึ้นข้างนี้ นะครับ เริ่ม
กิจกรรมศูนทกรรม
เราจะกินอันนี้ค่ะจะกินอันนี้
กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ
ซูรุสัมบาลู ซูรุบาชิกา ซูรุสัมบาลูขอเสียงให้ซูรุหน่อยเว้ย ซูรุสัมบาลู ซูรุบาชิกา ลาลาลา ยามเมื่อมาพักแรมสบายคล้ายคืนวันแจ่มพักแรมสุขสั อุราพักแรมสุขสันต์อุรา
โดยมีนายภาสกรหอมหวนเป็นประธานเปิดชุมนุมรอบกองไฟให้กับลูกเสือเนตรนารี
ในค่ำคืนนี้ ได้มีการชุมนุมรอบกองไฟของพวกเรา เหล่าลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนในกลุ่มสหวิทยาเขต 1ชลบุรี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุม รอบกองไฟของลูกเสือเนตรนารีนักค่ายลูกเสือโรงเรียนวัดตะล้อมณบัดนี้ครับ
เก็บจะชอบมาทิ้งไปอ่ะอยากเป็น เป็นดาวเลือดลอยวิไลอยากเป็น
และยังมีพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับคณะวิทยากร ผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน ซึ่งการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ได้เป็นการฝึกฝนความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ให้ทั้งความรู้ไปพร้อมกับการสร้างประสบการณ์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมทั้งยังเป็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในการจัดกิจกรรมจนประสบผลสำเร็จ